สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เป็น deck VS นะครับตอนนี้เริ่มหลังนะมือแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่า ไม่ค่อยดีในแง่ที่ไม่มี hand trap แหละแต่ว่ามือเราพร้อมเล่นนะถ้าเริ่มก่อนมือนี้จะเก่งมากๆครับก็มือแรกมีดีดีโคครับมี Impulse นะเอาไว้เรียกเครื่องบิน แล้วก็มีลาเซนครับมีหุ่นยนต์แล้วก็เป็นดูรันดัลนะครับ อันนี้ที่ไม่ค่อยดีตรงที่ว่า hand trap มันไม่ใช่ hand trap ที่แบบหวังผลได้นะดีดีโคมันหวังผลไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ฝั่งข้ามใช้เป็นไห่นะครับไม่มีอุลาลานะก็ให้เขาใช้ไปเรื่อยๆทำอะไรไม่ได้ ตัว2ครับ อันนี้เป็นนาฬิกาครับเป็น Labyrinth นะก็เหมือนทุกครั้งที่บอกครับเวลาเจอ Labyrinth อะถ้าเขาโยนนาฬิกาก่อนใบแรกอะซวยแน่ๆเตรียมตัวเลย นาฬิกาครับ แล้วก็มีเตาผิงด้วยโอ้ทิ้งคู่เตาผิงครับเอากระดาษมาเซตนะ อันนี้ก็คือโดนแน่ๆครับ เป็น Big Welcome แล้วก็นาฬิกา แล้วก็ summon น้องเขียวครับเขียวจะ search นะ ตัวนี้เขาใช้เฟกบนบอร์ดครับเรามี Impulse นะ tribute Impulse ทิ้งสเปรย์เครื่องบินเลย tribute ครับ ตัวนี้มีแม่ใหม่ครับมือค่อนข้างครบเลยนะ full สุดๆไปเลย รีโซครับสเปรย์แม่ใหม่แล้วก็ Impulse สเปรย์เครื่องบินน้องเขียวครับ search ครับ search field นะ แล้วก็ตรงนี้ครับเครื่องบินครับเห็นฝั่งข้าม add การ์ดขึ้นมือจั่ว2ทิ้ง1นะหาคนมาช่วยอีก จั่ว2ครับ จั่ว2ก็ ไม่ค่อยดีนะจั่วตัวซ้ำๆครับตรงนี้เรามีหุ่นยนต์ซ้ำแล้วก็ทิ้งหุ่นยนต์ไปเลยครับอันนี้ยังดีครับที่ว่ามีเป็นซาเดโยโซนะดูรันดัลครับแล้วก็มีลาเซนนะ ถ้าเกิดเราโดนแม่เก่าระเบิดมือครับ เต็มที่เราก็โดนพวกตัวเล่นครับแต่ว่าเรายังเหลือของที่ทำให้เราหาลาเซนขึ้นมือได้อยู่ดีนะ ก็ ว่าต่อครับ ปากฟิลครับ แล้วก็เป็น Big Welcome นะตรงนี้เขาได้ยิงด้วยครับยิงรัวๆนะ เป็นของแม่ด้วยเอากระดับใบเซตใบอื่น อันนี้มาเป็น Dimension Barrier ครับไม่รู้ว่าด้วยเหตุเพราะอะไรนะเขา น่าจะกลัวเราเล่น อะไรเดีย แต่เพลิงไหมแต่เพลิงก็ไม่เกี่ยวนะต่อให้เป็น VS ก็ไม่เกี่ยวนะ Dimension Barrier นี่มันไม่ส่งผลอะไรกับเราเลย ก็ไม่เป็นไรถือว่าดีกับเรา ตัวนี้แม่เก่ามาแล้วครับ ดีนะตีเขียวขึ้นมือครับแล้วก็จะได้ยิงครับ Effect Field นะยิง1ตัวแล้วก็เดี๋ยวแม่จะระเบิดมือ ตัวยิงครับ ไอ้เครื่องบินก็ช่างมาแล้วนะเพราะว่ามันได้จั่วละหมดประโยชน์ละตรงนี้แม่ระเบิดมือครับ แล้วก็รีโซครับไม่ใช่สิ chain ขึ้นมาเป็นเตาผิงครับจะสเปรย์ขึ้นมานะตรงนี้เรามีดีดีโคครับเราโยนเลยนะ เพื่อที่จะ remove Big Welcome ครับเพราะว่า Big Welcome อ่ะถ้ามันอยู่ในหลุมอ่ะเขาจะสามารถ remove มันและดีดการ์ดเราได้ ทำให้เขามีแม่เก่าอยู่ครับถ้าเกิดเราลงมันปุ๊บแล้วโดนดีดจะลำบากนะเพราะงั้นดีดีโคครับ remove ทิ้งเลย ตัดไปก่อน Resolve ครับ รีมูฟไปตามหน้าเราจะได้พอเล่นได้บ้าง เตาผิงสเปรย์ครับแล้วก็แม่ระเบิดโดนเป็นสเต็กโยโซครับก็ช่างมันนะเพราะว่าผลมันก็คือสเปรย์พวก มอนนั่นแหละสเปรย์ลาเซน เอาผ่านนะเข้าเธอครับโจบ้าง โจเป็นสเต็กโยโซครับก็น่าจะพอทำอะไรได้บ้างนะ ก็เดี๋ยวว่าต่อเลย ใช้เป็นดูรันดอลครับเพื่อล่ออุลาระนะถ้าเกิดไปนี้เป็นอุลาระอาจจะสวยได้เพราะงั้นใช้ดูรันดอลครับ ที่ครับแล้วก็ เติมเป็นลาเซนนะแล้วก็ส่งมาลงหลุม ตรงนี้อิมเพลไม่ได้ใช้แล้วครับเพราะว่าไอเครื่องบินมันระเบิดไปแล้ว ตรงนี้ว่าต่อครับ ลงเป็นลาเซน เขาใช้เป็นทาเซียนนะครับตรงนี้ยังดีครับที่เราถือหุ่นยนต์อยู่นะหุ่นยนต์ก็เดี๋ยวล็อกหลบทาเซียนน่าจะพอได้อยู่ ใบครับ แล้วก็มีเอฟเฟกของแม่ไหมด้วยเอากับดักมาเซตใบอื่น ตอนนี้หุ่นยนต์ครับ ยกลาเซนนะเพื่อหลบครับเพราะเราต้อง search ให้ได้นะ resolve ครับสเปรย์หุ่นเลย แล้วก็แม่เอาเป็น Big Welcome ครับ อันนี้จะเริ่มลำบากนะเพราะว่าเราไม่น่าจะมีอะไรขัดเขาได้ละ ทาเซียก็ว่าวไปแล้วก็เป็นลาเซนครับ search เป็น ไอ้แมทเลิฟนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะโชว์จั่วก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหาอย่างอื่นเล่นเพราะว่าเรามีสเต็กโยโซครับ เฟกฟิลครับ จะสเปรย์เพื่อนใช่ไหมถ้าเกิดมีการ active เอฟกับดักที่ไม่ใช่ Labyrinth สเปรย์มา1ตัวตรงนี้เอฟเฟกต์หุ่นยนต์ครับจั่ว โชว์ครับจั่วเลย resolve ครับ จั่วเป็น ตัว5ดาวครับอันนี้ถือว่าเก่งมากๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเห็นเพื่อนโชว์ครับจะโดดได้นะและมี2ไฟด้วย search ต่อ แล้วเขาลงไปเขียวครับ เฟกของตัว5ดาวเมื่อกี้มีการโชว์มือครับสเปรย์ได้ resolve สเปรย์ครับ แล้วก็เขียวนะเขียว search เป็นนาฬิกาอีกแล้วก็คือเขาสามารถทิ้งปุ๊บแล้วก็ใช้ Big Welcome ใบนี้ได้เลยแต่ว่าเอฟเฟกแม่มันอ๋อยังไม่ได้ยิงด้วยเนาะ น่าจะลำบากนะตอนนี้ โอเคครับโชว์2ไฟ search ตัวนี้เขามีนาฬิกาครับ ก็ทิ้งเพื่อใช้กับดักได้เลย resolve ครับ search เป็นดินขึ้นมานะเพราะเดี๋ยวดินเราได้ลงไปเล่นต่อได้ เฟกครับยกเลยตัวนี้เขาเปิดเป็น Big Welcome ครับ ก็สเปรย์นะสเปรย์หรือชุบสเปรย์เป็นเชิงเทียนครับแล้วก็ดีดครับ ตอนนี้ก็โดนฟิวยิงนะเพราะฟิวยังไม่ได้ยิงเลยแล้วเดี๋ยวโดนแม่ยิงซ้ำอีก มากอลงไปครับ แล้วก็แม่ครับจะยิง แล้วก็ไอเตาผิงครับ ใช้เฟกต่อนะยาวๆ ทิ้งมันคู่กับมือหนึ่งใบเอากระดาษมาเซต resolve ครับ เป็น Welcome นะฟิวเขายิงรัวๆฟิวน่ารำคาญมากนะ ตอนนี้ก็เฟกแม่ครับยิงก็ปล่อยมันตายไปนะ นาฬิกาครับเอาขึ้นมือ อันนี้ค่อนข้างเสียเปรียบนะ เฮ้ยเราว่าต่อครับมีสเต็กโยโซนะใช้เลย เป็น ไอ้นี่ครับโชว์ตัวหุ่นยนต์นะเพื่อสเปรย์เป็นแมทเลิฟมาครับเดี๋ยวแมทเลิฟลงปุ๊บจะได้ search เวท search ครับ เป็นกับดักนะเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้มือเราจะค่อนข้างโอเคละเดี๋ยวบอกเขาเยอะด้วยเราก็เซตกับดักครับแล้วเดี๋ยวเรามี3ธาตุไฟ เอายังมีแค่2ธาตุเนาะ ไปต่อครับเป็น รูปปั้นครับเอฟเฟกต์รูปปั้นนะเก็บดินขึ้นมือครับตรงนี้เราจะมีครบ3ธาตุแล้วเดี๋ยวเราเซตกับดัก พอเธอฝั่งข้ามปุ๊บเราก็เปิดครับแล้วก็โชว์เป็นไฟ ดินมืด ระเบิดบอร์ดครับแล้วก็สเปรย์ลาเซนไปครับเราจะมีตัวโดดล็อกหลบ2ตัวนะลาเซน search ด้วย น่าจะพอเคลียร์ได้บ้างนะ แต่ว่าน่าเสียดายครับตรงแม่ใหม่จะไม่ตายนะเพราะมีการเซตอยู่เสร็จปุ๊บเราผ่านเลย ตรงนี้ draw phase ครับเพื่อความไอ้นี่นะอย่าไปงกมากครับเพราะตรงนี้เราเสียเปรียบนะถ้าเรารอเข้า main phase อะแล้วเรารอใช้ไอ้รูปปั้นเนี่ย อาจจะเกิดอะไรขึ้นได้ก็ไม่รู้นะเพราะงั้นเราใช้เป็นกับดักเลยครับ โชว์3ท่าครับ เอฟเฟกต์แม่ก็กระดักมาเซต นาฬิกาด้วยทำให้ใช้ได้ทันที รีโซครับ เป็น punishment นะแต่ว่า punishment ครับไม่มีผลแล้วนะเพราะว่า ไอเราใช้กระดักไปแล้วใช่ไหมล่ะพวกมอน Vanquish Soul ของเราครับทุกตัวเลยจะไม่ตายจากเอฟเฟกต์การ์ดเพราะงั้นไอ้นี่ก็ไม่มีผลเลยละ ยิงครับสเปรย์ยิงซับอีกแล้วก็ระเบิดบอร์ดนะอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับแม่ใหม่ไม่ตายนะแล้วก็ลาเซนครับสเปรย์ search สเปรย์ดินครับเพราะเดี๋ยวเราสเปรย์ดินลงไปใช่ไหมล่ะจะได้มีเป็น3ธาตุครบนะจะได้พร้อมเล่น แต่ได้ครับ main หนึ่ง ตั้งตีนะแล้วก็ลงเขียวครับเขียวที่ดีดไปเมื่อตะกี้ search ครับ search Big Welcome มาอีกแล้ว เซตเลยนะแล้วก็ด้วยผลของนาฬิกาครับทำให้ใช้ได้เลยตรงนี้เขาจะสามารถชุบแม่เก่าได้ด้วย ตรงนี้เอาไว้ก่อนครับเราสเปรย์นะยกลาเซนครับเก็บไว้ใช้นะแล้วก็ลงเป็นมังกรเลย เพราะตัวนี้ครับเราต้องหาใครสักคนมาช่วยยิงฟิลนะเพราะว่าถ้าเกิดเราโดนฟิลกดอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยจะลำบากสู้ยาก แม่ใหม่ขึ้นมาครับ แล้วก็ดีดเขียวนะเอฟเฟกต์ฟิลครับยิงก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับเราใช้เป็นไอ้กำลักไปละการ์ด monster Vanquish Soul ครับไม่ตายเอฟเฟกต์การ์ด การ์ดไม่ตายนะ แล้วก็เอฟเฟกต์แม่ครับ เตาผิงจะขึ้น แล้วก็เชิงเทครับจะขึ้นมือด้วย ตอนนี้เราไปต่อเลยครับใช้เป็นมาก่อนนะโชว์3ธาตุครับยิง ดินไฟมืดครับ ยิง รีโซครับ ยิงฟิลทิ้งไปเลยนะเพราะว่าฟิลมาคอยกดบอร์ดเราอยู่ถ้าเกิดฟิลไม่อยู่ปุ๊บเนี่ยเวลาเขาเปิดพวก welcome อ่ะเราจะได้ set board ได้แล้ว เราได้เอาคืนบ้าง เชอเทียขึ้นมือครับ แล้วก็เตาผิงขึ้นบอร์ด แม่ครับยิงซับนะสงสัยเขาจะข้องใจครับว่าทำไมถึงไม่ตายนะแต่ว่าไม่มีปัญหา ตัวนี้เอฟเฟกครับเอากับดักมาเซตก็เป็น Big Welcome อีกแล้วนะค่อนข้างน่ารำคาญเลย ตอนนี้ เราไปต่อครับพอเขาจะตีนะเราต้องเก็บมังกรไว้ครับไว้เล่นไอ้หุ่นยนต์เนี่ยมันจะตายก็ปล่อยมันตายไปเพราะว่าไงลงมาครับเราได้ใช้เอฟเฟกจั่วทีนึงนะเพิ่มมือก่อน ตอนนี้เป็น Big Welcome ครับหาคนมาซ้ำนะ เป็นแม่ใหม่ครับ2ตัวนะ full board ตอนนี้หุ่นยนต์ครับจั่ว ไม่ได้ไปสนใจเลยทั้งนะครับจั่วก่อนอุลานะมาช้าไปหน่อยนะถ้าเกิดอุลามาต่อเขาใช้ Welcome มาตะเกียจะดีกว่านี้เยอะเลย ก็ battle ครับก็โดนตีเข้ามาก็ช่างมัน ไม่ตายก็ถือว่าใช้ได้ละเดี๋ยวเรารอจังหวะเอาคืน เพราะว่า field ไม่อยู่แล้วนะ เข้า turn บ้างครับจั่วเลย จั่วเป็น summon limit นะเวลาเจอ Labyrinth มันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะแต่ว่าเราใส่มาเพื่อหวังเจอได้อื่นอยู่แล้ว จั่วมาก็ถือว่าแป๊กไปครับช่างมาครับเพราะมือเราครบอยู่แล้ว ตอนนี้บอร์ดโลกครับสเปรย์น้องเสือสเปรย์ลงแถวโซนนี้เลยนะเพื่อที่เดี๋ยวจะบังคับให้เขาใช้ไอ้ใบนี้เป็นอะไร punishment บังคับให้เขาใช้ก่อนครับเพราะว่าถ้าเกิดเรากำลัง set board แล้วเขาเปิดใช้ปุ๊บเพื่อขัดจังหวะเราอะตอนจะสู้ลำบากละ เอฟเฟกต์เสือดาวครับ โชว์2ธาตุทำลายการ์ดในนี้ และเขาก็เปิดเป็น punishment ครับเพื่อที่จะทำลายนะแล้วก็โม่ ตัวนี้มันเล็งเป้าครับอ๋อเอฟเฟกต์แม่ด้วยเรียง chain นะจะเอากับดักใบอื่นมาเซตได้ ตรงนี้ล็อกหลบครับใช้เป็นมาก่อนนะยกนี่ออก รีโซครับ เอาลงมาก่อน และลงมาก่อนจังหวะเดียวครับถือว่าดีด้วยนะเพราะว่า ถ้าเกิดเขาแบบตุกติกจะใช้เอฟเฟกต์อะไรพวก Big Welcome ในหลุมเนี่ยเขาใช้รีโมทปุ๊บเราใช้เอฟเฟกต์มังกรครับโชว์ดินนะมันจะไม่รับเทคของการ์ดที่ active turn นี้เลยก็คงจะปลอดภัยไปได้นิดๆหน่อยๆ เป็นทานเซียครับ แล้วก็พันนี้ไม่ครับไม่ได้เลยนะเพราะว่าเป้าหาย Big Welcome อีกแล้วครับ ดีนะที่ field เราเอาออกไปแล้ว ขึ้นเป็นเขียวครับแล้วก็ยกนะ เอฟเฟกต์แม่ครับจะยิงแล้วก็เขียวจะ search แล้วก็ Big Welcome ครับ Welcome เอามาเซต แล้วก็ไอเตาผิงสเปรย์ขึ้นบอร์ด ตรงนี้ที่บอกเมื่อกี้ครับเราใช้มาก่อนนะโชว์แล้วก็โชว์ดินใบเดียวครับไม่รับผลนะ เพราะตัวนี้เขาระเบิดมือเราก็ไม่สำคัญแล้วเพราะว่ามือเรามีแต่ไปซ้ำๆนะและของค่อนข้างครบแล้วด้วยสเปรย์ครับ Welcome มาเซต แล้วก็จั่วแม่ครับระเบิดมือระเบิดเป็นอุลานะค่อนข้างแม่นเลยแม่นจนน่าเกลียดนะ เฮ้ยยังไม่ normal ครับเรา summon เป็นลาเซนเลยลาเซนลงจะ search โดยอุลานะค่อนข้างสวยครับและตัว ไม่มีตัวเล่นต่อด้วยแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราลิงก์เปลี่ยนตัวก็ได้ ตีโซครับ โดน negate นะไม่ให้ search ไม่เป็นไรครับเราใช้เทคที่2ก็ได้เดี๋ยวโชว์ไฟกับมืดครับระเบิดไอเตาผิงนี้ทิ้งไปเลย โชว์ครับไฟมืด บึ้มทิ้งไป แล้วก็ลิงก์ครับเป็นรูปปั้นนะ เอฟเฟกต์รูปปั้นครับสเปรย์แมทเลิฟนะเพราะเดี๋ยวแมทเลิฟจะได้ search ครับ search เวทนะชุบครับเดี๋ยวชุบมา ชุบเลย ชุบเป็นหุ่นยนต์นะ อย่าไปชุบสิเก็บขึ้นมือแล้วเดี๋ยวโชว์ครับเพื่อเก็บแมทเลิฟไว้เล่นต่อ เอฟเฟกต์แมทเลิฟครับก่อนไปนะเราก็กดเทคครับที่ว่าโชว์ มืดครับลดพลัง1ตัว โชว์มืดครับ ลดพลังแม่เก่าไปตัวก่อนนะ ค่อยตรงนี้บอกมันจะเจ้ากันครับเพราะว่าของเราตามพอสมควรนะเราต้องค่อยๆกู้มากลับมาเรื่อยๆดีครับ ลงเป็นหุ่นยนต์ครับลงปุ๊บ จั่วครับเพิ่มมือก่อน ได้เป็นอีเพานะอีเพาก็ไม่ช่วยนะครับเพราะเครื่องบินมันระเบิดไปนานละ ตอนนี้ battle เลยครับ เราตีครับเคลียร์ตัวเล็กไปก่อนนะเอาหุ่นยนต์เนี่ยตีนี่ทิ้งไป แล้วก็มากอครับตีแม่ทิ้งไปเลย ตอนนี้ Big Welcome เขาน่าจะ หมดแล้วป่ะ2ใบอีกใบอยู่ไหนอยู่มือป่ะ เพราะตรงนี้น่าจะเป็น Welcome ธรรมดานะ ใช้เป็น summon limit ครับขู่ไว้ก่อนเพราะตรงนี้เป็น transient ครับเดี๋ยวค่อยหาทางแก้ main หนึ่งครับ เขาลงเป็นไอเตาผิงนะตัวนี้ main หนึ่งครับเราใช้เฟกของรูปปั้นเลยจะไอนี่ จะสเปรย์ครับ ตัว transient นะก็ช่างมาครับเพราะว่า พอยสำคัญคือเราคือ2ตัวนี้เอาไว้เล่น เอฟเฟกของ แม่ใหม่ครับมีกับดักสั่งใช้นะเอาใบอื่นมาเซตได้ รีโซครับ อ่ะใบที่เด็ดมาแล้วครับเป็นดารุมะแต่ว่าดารุมะไม่สำคัญครับเพราะว่าเดี๋ยวเราใช้มังกรครับยิงทิ้งเลยเพราะว่าไอ้นี่ปัญหาเหมือนกันนะถ้าเกิดพ้น turn นี้ไปได้ ทานเซ่ครับ ก็ช่างมัน ตัวนี้เป็น welcome ครับ เฟกหุ่นยนต์ครับเหมือนเดิมครับเพิ่มมือก่อนอย่างอื่นช่างมัน รีโซครับ จัว แล้วละจังหวะไม่ดีเลยถ้าถืออยู่แล้วจะสบายกว่านี้เยอะเลยสเปรย์เป็นเชอร์เทียครับ คิดว่าตัวน่าจะหมดแล้วนะเพราะว่าแม่มาอีก2ตัวแล้วแล้วก็แม่เก่าอยู่ในหลุมทำให้ไม่มีตัวตีแล้วครับ ตัวนี้ก็เข้า battle ครับ เอฟเฟกของมังกรนะโชว์3ครับจะยิง ดารุมะทิ้งไปเลยตัวนี้พลังเจ้าครับเขาตีให้ตายนะแลกบอร์ดไปเลย แล้วก็แม่ครับที่พลัง2,500นะตีเข้ามาเลยครับ ตอนนี้ก็เหมือนว่าเขาจะเคลียร์บอร์ดเราได้นะแต่ว่าหารู้ไหมครับมือเรามีของครบที่จะสร้างบอร์ดเมื่อกี้ขึ้นมาใหม่แบบทันท่วงทีเลยนะแล้วด้วยความที่รูปปั้นยังอยู่ด้วย เขาผ่านเลยครับเข้า turn จั่วครับแม็กซี่นะไม่ช่วยอะไรละ ว่าต่อครับ ลาเซนนะตรงนี้เวลามันจะหมดแล้วเลยครับลืมไปนะจริงๆถ้าจะไปเสือดาวก่อนน่าจะสบายเลย เสร็จปุ๊บก็ช่างมาครับลงลาเซนไปก่อน ลาเซน search ครับ search มังกร แล้วก็เฟกของรูปปั้นสเปรย์มือครับสเปรย์มาเลย แล้วก็เฟกของมังกรครับ ยกลาเซนกลับนะสเปรย์มังกรลงมา เพราะไอ้ใบเนี่ยครับมันคือ Dimension Barrier ครับซึ่งไร้สาระกับเรานะเราช่างมันเลยไม่ต้องสนใจมัน battle เลยครับ ตีครับเรียก damage นะ แล้วก็ เอฟเฟกครับโชว์3ยิงเลย แล้วก็เสือครับตีเข้าไปเลย ตี life point เขาเหลือ500ครับติ่งเดียวนะทำอะไรไม่ได้ละ อ่ะพันเลย เฮ้ยฝ่ายครับ อ่ะเรียบร้อยครับของหมดแล้วนะในขณะที่ของเรายังเต็มอยู่ครับผมก็คือถ้าเกิดวนทรัพยากรแข่งกันเนี้ยด้วยความที่เป็น deck control ครับมันก็ต้องแบบ วัดกันแบบคอยเฉือนกันนิดๆหน่อยแล้วว่าใครจะคงทรัพยากรได้นานกว่ากันนะ ตรงนี้เขาผ่านเลยครับ เข้าเถอะครับเขาผ่านให้แล้วแล้วก็ไม่ต้องลีลามากครับจั่วแล้วก็ตีเลย เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ครับเวลาเจอพวก Labyrinth เนี่ยเวลาเจอ deck control ด้วยกันนะ เราก็ต้องแบบค่อยๆเล่นนิดนึงนะถ้าเกิดเรารีบไปอาจจะผิดจังหวะหนึ่งของเราจะหมดก่อนก็ได้ ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck Labyrinth เมื่อกี้นะครับก็ เป็น Labyrinth ปกติแหละที่เขาได้เล่นกันนะมี skill เดย์ด้วยนะน่าเกลียดสุดๆ main deck ครับเป็นนาฬิกานะคุริคาระ แม็กซี่ครับเตาผิงเดี๋ยวเตาผิงจะ2นะแป๊บหนึ่ง เป็นอุระระครับเชิงเทียน มีเคเซียด้วยเพราะว่าใส่เป็น นาเดียนะแต่ว่าใส่มาแค่ใบเดียวเหรอเอาไว้เป็นแบบ นาเดีย search กิเคเซียลงปุ๊บ search พันดิตมั้งน่าจะไว้เล่นเป็นท่า แล้วก็เป็นน้องเขียวครับมีเฟนเลียด้วยนะ แม่เก่าครับแม่ใหม่ ไอมูฟเอ็กต้า นาเดีย3ฟิล1 Dimension Barrier ครับทานเซ่3นะ และพันนิชเมนต์ครับ Welcome ครับน่าจะเพราะ Welcome ใส่ใบเดียวแหละน่าจะกะว่าวนนะทำให้ของไม่พอใช้ แล้วก็ดารุมะเมื่อกี้ครับ Big Welcome 3ไปนะ skill เดน1ครับเอ็กต้าก็มีแต่ของที่โม่นะเป็นเมียนดาวเด่นครับมีไก่ตกหลุมก็จะได้จั่ว พวกนี้ไม่น่าจะได้ใช้มั้งบาลอนครับเคียวแองเจิลไอ้อยากจะได้ใช้ป่ะเพราะเป็นมืด มืด2ตัวรวมกันก็ได้นะ มีอะไรฮาร์ดด้วยไม่รู้ใส่ทำไมซุดด้วยครับแล้วก็พวกนี้น่าใส่มาขำๆเฉยๆก็จะมานี้ครับสำหรับ deck Labyrinth วันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ